คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นั้นมันจะเป็นคอนเทนต์ขาประจำของช่องเรามองแค่สี่ดาว ตอนแรกว่ากะจะไม่ทำแล้วนะคอนเทนต์นี้แต่เห็นสี่ดาวรอบนี้มันมันมันต้องทำสักหน่อยอะไม่เป็นการรอช้าขอตัดเข้าโฆษณาแล้วไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นทำไมจึงเลือกพูดเฉพาะสี่ดาวก็เพราะว่าสี่ดาวอ่ะมันมีแต่ความไม่แน่นอน เรานะมีการันตีอยู่ในมือใช่ว่าเราจะได้สี่ดาวที่เราต้องการบวกกับสิ่งห้าดาวอ่ะคุณค่าของแต่ละคนน่ะมันให้ไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่าห้าดาวสิ่งนั้นมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่รักไม่ชอบห้าดาวสิ่งนั้น คุณก็ข้ามมันไปนะครับ กดในสิ่งที่ชอบเล่นในสิ่งที่ใช่มันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ และนี่ก็คือ banner ตู้กาชา ห้าจุดศูนย์ ครึ่งหลัง บอกได้คำเดียวเลยว่าตู้ตัวละคร limited สี่ดาวอ่ะมันเอื้อประโยชน์ต่อท่านแม่มากพอสมควร ผมจะขอเริ่มพูดถึงสี่ดาวหน้าปกของตู้ตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครสี่ดาวหน้าปกตัวที่หนึ่งน้องเชฟรูทน้องเชฟรูทตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคฟองเทน เป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จในการทำให้ปฏิกิริยาธาตุ overload มันมีความน่าเล่นที่มากยิ่งขึ้น และเป็นตัวละครที่ได้ชื่อว่าเฉพาะทางเฉพาะทีมทางที่เราจะเอาน้องเข้าไปอยู่ในทีม และใช้ buff จากน้องใช้คุณประโยชน์จากน้องได้คุ้ม ทีมนั้นต้องมีการทำปฏิกิริยา overload และที่สำคัญทีมนั้นต้องมีเฉพาะตัวละครธาตุไฟและก็ธาตุสายฟ้าเท่านั้น เมื่อเราจะทีมมีองค์ประกอบครบถ้วน เมื่อตัวละครในทีมทำปฏิกิริยา overload ใส่ monster monster ตัวนั้นจะถูกลดต้านทานธาตุไฟแล้วก็ธาตุไฟฟ้าสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มี buff เพิ่มพลังโจมตีแก่ตัวละครธาตุไฟแล้วก็ธาตุไฟฟ้าทั้งหมดในทีม ถึงแม้จะไม่เยอะมากแต่ความสามารถด้านการฮิวน้องก็มี นับได้ว่าเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ถ้าเกิดคุณอยากเล่นทีม overload ครับ ตัวละครสี่ดาวหน้าปกลำดับที่สองคุโจซาระคุโจซาระตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นตัวละครเฉพาะทางที่แอบจะเฉพาะเธอ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ buff พลังโจมตีที่มีความสามารถในการทำ damage ก้อนใหญ่ได้สำหรับผมนะเป็นตัวละครที่พูดได้เลยว่าไม่มี ซี หก คุณไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้ damage จาก skill ulti ของนางอะแรงจริง แต่ buff ที่นางให้ buff พลังโจมตีที่นางให้ มันอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ถ้าไปเทียบกับน้องสบู่เบนเนตแต่ที่ผมปวดใจมากที่สุดก็คือระยะเวลาคงอยู่ของ buff บนสนามมัน มันแค่เพียง หก วินาทีเท่านั้นเองครับ บวกกับ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ให้ buff จาก skill ธาตุแก่ตัวละครบนสนามมันค่อนข้างลำบาก ไม่เป็นไรตรงจุดนี้แก้ไขได้ถ้าเกิดเรามี C ที่ สอง แต่ถ้าเกิดคุณมี ซี หก ของน้องเมื่อไรตัวละครตัวนี้จะกลายเป็น support เฉพาะทางธาตุสายฟ้าเพราะ buff พลังโจมตีที่นางให้มา มันยังเพิ่มความแรง cri แก่ damage ธาตุสายฟ้าย้ำนะครับว่าแก่ damage ธาตุสายฟ้าสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ buff ของนางอ่ะคงอยู่บนสนามนาน หก วินาที สภาวะ ulti ของไรเดนโชกุนมัน เจ็ด วินาที และนางจะขึ้นเป็นสี่ดาวหน้าปกก็ต่อเมื่อตู้กาชา limited คราวนั้น ต้องมีท่านไรเดนโชกุนเป็น banner อยู่ด้วย และด้วยเหตุนี้ทำให้ใครหลายคนมองตัวละครตัวนี้ว่าถูกสร้างมาแอบเฉพาะเธออยู่ไม่นิดนึงนะครับ ตัวละครสี่ดาวหน้าปกลำดับที่ สามพ่อบ้านโทมะโทบะตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเปิดโล่และโล่ของโทมะยังสามารถทำ damage และทับซ้อนเพิ่มความหนาของโล่ได้ ไม่แปลกใจเลยครับว่าสมัยนั้นสมัยตัวละครตัวนี้เข้ามาใหม่ๆ ความหนาของโล่ที่โทมะทำได้เรียกได้เลยว่านี่คือลูกชายของคุณปู่จงลี่เลยชัดๆแต่โล่จะทับซ้อนกันเพิ่มความหนาได้นั้นมันจะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่ ขอสรุปง่ายๆก็คือตัวละครที่อยู่ภายใน skill ulti ของโทมะต้องสร้างความเสียหายการโจมตีปกติถึงโล่จะมีโอกาสทับซ้อนกันครับ ถือได้ว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ทำได้ไม่ยาก แต่ณปัจจุบันตัวละครใส่โล่สี่ดาวมันค่อนข้างจะมีตัวเลือกเยอะ บางตัวละครอาจจะใส่โล่ได้ใกล้เคียงกับโทมะแต่กลับมีเงื่อนไขเพิ่มความหนาของโล่ที่ยืดหยุ่นมากกว่า และตัวละครใส่โล่สี่ดาวบางตัวในบางทีมก็ทำประโยชน์ได้มากกว่าโทมะทำให้โทมะพ่อบ้านของเรามีการปรับสายอัปเดตตัวเอง เปลี่ยนไปใช้หอกดราก้อนเบนชำนาญธาตุเกือบยกตัว ให้ไปทำหน้าที่จุดลูกมะเฟืองในทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาเบ่งบานครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ โทมะสายโล่หนาโล่มันยังคงหนาเหมือนเดิม แต่ณปัจจุบันมันมีสายการเล่นเพิ่มเติมมาก็เท่านั้นเองครับ อย่าเพิ่งขาดตอนเราไปพูดถึงสี่ดาวหน้าปกประจำตู้อาวุธ limited รอบนี้กันครับ ขอเริ่มต้นกันด้วยอาวุธตระกูล re-skill ไม่ว่าจะเป็นธนู re-skill หรือดาบ re-skill สำหรับอาวุธตระกูลนี้นั้นมันช่วยเติมเต็มหรือเพิ่ม mechanic การเล่น ภายใต้เงื่อนไขเมื่อผู้ใช้อาวุธนี้ยืนอยู่บนสนาม แล้ว skill ธาตุของผู้ใช้นั้นสร้างความเสียหายได้ อาวุธตระกูลนี้จะเปิดโอกาสให้เราใช้ skill ธาตุนั้นได้ซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับตัวละครที่มี cooldown skill ธาตุนั้นอาวุธตระกูลนี้มันสามารถบั่นทอนปัญหาตรงจุดนี้ได้ หรือตัวละคร support ที่ต้องการ gen พลังงานนอกจาก orb รองอาวุธตระกูลนี้มันจะเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานแล้ว การใช้ skill ธาตุได้สองครั้งมันก็เท่ากับเราสามารถสร้างอนุธาตุได้สองรอบครับ และสำหรับตัวละครบางตัวละคร การที่ตัวละครตัวนั้นสามารถใช้ skill ธาตุได้สองรอบ มันทำไงเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างหรือ mechanic การเล่นนั้นอ่ะมันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการซ้อนทับโล่ของน้องคีราระครับยังไม่หมดนะครับสำหรับบางตัวละครเรายังสามารถมโนถึง C ที่หนึ่งได้ ยกตัวอย่างเช่น C ที่หนึ่งของนายหญิงเย่หลานที่สามารถกด skill ธาตุได้สองรอบครับ ชิ้นต่อไป คือสื่อเวทเดอะวิซินี่คือหนึ่งในสองสื่อเวทสี่ดาวที่มีค่ารองเป็นค่าความแรง cri เป็นสื่อเวทที่มีเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เพราะหลังจากผู้ใช้เข้าสนามย้ำนะครับว่าเข้าสนามสื่อเวทชิ้นนี้มันจะให้ buff เราหนึ่งในสามมี buff พลังโจมตีชำนาญธาตุและก็โบนัสความเสียหายธาตุครับ damage ที่ออกมาของตัวละครที่ใช้แต่ละครั้งมันจะค่อนข้าง swing damage มันจะสูงบ้างต่ำบ้างแล้วแต่หนังสือจะให้ buff มาแบบไหนครับหนังสือเล่มนี้มันจะเหมาะมากสำหรับตัวละครที่สามารถใช้ค่าพลังจาก buff หนังสือที่สุ่มมาทั้งสาม buff ได้คือพวกสื่อเวท damage หลักที่มีการทำ damage เป็นค่าพลังโจมตีและก็อยู่ในทีมที่มีการทำปฏิกิริยาธาตุหรือจะเป็นพวก damage นอกสนามอย่างยาเอะมิโกะที่ไม่ว่าจะเป็น buff แบบไหนที่สุ่มมานางก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่ได้จริงจังกับ buff ที่หนังสือมันสุ่มให้มามากมองแค่พลังโจมตีกับค่าความแรง cri ของหนังสือเฮ้ยนี่มันของดีที่ใช้กับตัวสื่อเวทได้เกือบทุกตัวละครครับขึ้นปกอย่างที่สี่หอกตระกูลฟาโวผมพูดไว้เกือบทุกคลิปตระกูลฟาโวมันคือตระกูลฝันใจสาย support วลีเด็ดที่ว่าปันสาย support นึกอะไรไม่ออกใส่ฟาโวไปก่อนนั้นมันเป็นวลีที่ไม่ได้กล่าวเกินจริงไปเลยครับตัวหอกให้ค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานและเมื่อผู้ใส่หอกยืนอยู่บนสนามและสามารถสร้างความเสียหายแก่ monster ติด critical ได้อาวุธตระกูลนี้จะให้อนุธาตุเม็ดสีขาวเพิ่มเติมมาครับการให้อนุธาตุเม็ดสีขาวนี้มันส่งผลแก่ตัวละครทั้งหมดในทีมทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมสามารถกด ulti ได้ง่ายขึ้นครับอาวุธหน้าปกชิ้นท้ายสุดผมขอเรียกง่ายๆว่าดาบใหญ่เขียวเมื่อเทียบกับสี่ชิ้นที่กล่าวมาแล้วอาวุธชิ้นนี้ไอมีมันมีแต่มีผู้ใช้งานได้คุ้มมาค่อนข้างน้อยตัวดาบมีค่ารองเป็นค่าชำนาญธาตุเมื่อผู้ใช้ดาบโจมตี monster ที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำหรือธาตุไฟฟ้าการโจมตีนั้นจะสร้างความเสียหายมากขึ้นมากขึ้นตามการขัดเกลาตัวละครที่ใช้ได้ดีเท่าที่ผมนึกออกก็มีน้องกาหมิงในทีมระเหยดีลุกในทีมระเหยแล้วก็เจไปโตในทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาธาตุครับมาอยู่กันในช่วงสรุปและผลคะแนนในมุมมองของผมมองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้ตัวละคร limited คราวนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะดีแต่มันไม่ใช่ตัวละครจำเป็นสำหรับมือใหม่ครับบางตัวก็เฉพาะทางบางตัวก็แอบเฉพาะเธอสี่ดาวทั้งสามตัวนี้ความหลากหลายในการจัดทีมค่อนข้างจะน้อยกว่าสี่ดาวตัวอื่นในมุมมองมือใหม่นั้นเต็มสิบผมจะให้เพียงแค่เจ็ดคะแนนแต่ในมุมมองของเหล่าสลิมไรเดนโชกุนมีทั้งคุโจซาระมีทั้งเชฟรูทผมจะให้คะแนนอยู่ที่เก้าคะแนนเต็มสิบเลยครับมาในส่วนของตู้อาวุธ limited มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวสำหรับตู้อาวุธรอบนี้ก็ไม่มีอาวุธสี่ดาว limited ซึ่งอาวุธสี่ดาวขึ้นปกทั้งหมดนี้มันมีโอกาสออกได้ทุกตู้กาชาแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าอาวุธสี่ดาวทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นของดีที่เรามีติด ไอ ดี ไว้ก็ไม่เสียหายหลายๆชิ้นมันมีตัวละครรองรับการใช้งานเยอะบางชิ้นอาจจะไม่เยอะแต่มันก็มีตัวละครนะรองรับการใช้งานอยู่สำหรับตู้อาวุธนั้นผมเชื่อว่า มือเก่าอ่ะขัดห้าไปหลายเล่มแล้ว ส่วนสำหรับมือใหม่นั้นเต็ม สิบ ผมจะให้อยู่ที่ แปด คะแนนครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดมาสิ่งที่ผมรีวิวมาคะแนนที่ผมให้มา มันก็เป็นมุมมองความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมคลิปยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้นั้นผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ทางช่องของเราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ